หมุน
ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีพี่มาร์คเป็นเส้นชัยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ตีนแตกคือเรื่องจริงแกก็คือแบบถ้ามีพี่มาร์คเป็นเส้นชัยหรือก็เซเว่นเส้นชัยฉันก็พร้อมจะวิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปคือแกเกือบขิดเหมือนกันนะแบบเกือบขิดเหมือนกันก็คือวิ่งทำไมก่อนไม่รู้แต่คือแบบเปรียบประหนึ่งว่าเขาคือเส้นชัยของเราอะไรอย่างเงี้ย
มันน้ำหอมไม่ตาย
เกือบขิด ยังไม่ทันมาถึงยังไม่ทันถึงดอนเมืองยังไม่ทันจะข้ามประเทศไปหามาเก๊า
ประเทศไทยฝนตกเยอะมาก
แล้วฝนตกสภาพอากาศเครื่องก็คือเหมือนรถไฟเหาะอย่างนี้เลยแกแต่ที่สำคัญมันไม่เหมือนรถไฟเหาะเท่าไหร่เรื่องกลิ่นแก ฉันบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นเครื่องบินหรืออะไรที่มันต้องผู้คนจำนวนมากกูขอร้องได้โปรดรับรู้ไว้ว่าคือแบบจะอ้วกแบบจะขิดจะตายก่อนที่จะไปหาMarkTuanแล้วนะ นะจ๊ะแล้วฉันก็คือให้แม่บ้านถักเปียมาให้นะเนี่ย
ถักทำไมเธอใส่มงเธอใส่วิกอ๋อเดี๋ยวตอนเก็บใช่ไหม
ตอนเก็บมันจะได้ไม่ยุ่งยากไง
อ๋อ
ฉันก็เลยแบบให้แม่บ้านเขาให้
เจอกันที่มาเก๊า
See you Macau มาจากทุกคนหลังจากที่เราได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะเราก็รู้สึกว่าเราหิวก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็มากินแมคโดนัลล์กันก่อน1แมตช์1กลุ่มเบอร์เกอร์เบอร์ใจอะไรก็คือกินกินไปก่อนกินกินไปก่อนรู้สึกว่าหิวมากตอนนี้กินช้างกินวัวกินควายได้ทั้งตัวแล้วนะจ๊ะคือหิวแบบหิวมากแกแล้วคือแบบได้แบบโค้กเป๊ปซี่แบบฉ่ำๆกินกับเบอร์เกอร์กินกับไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างงี้คือมันเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันมากๆเลยพวกแกแบบ ฉันนี่แบบแบบเส้นชัยฉันอยู่ใกล้แค่นิดเดียวแล้วนะพวกแกเข้าใจไหมพรุ่งนี้ความฝันอันสูงสุดของฉันอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นจริงแล้วนะพวกแกฉันตื่นเต้นมากฉันตื่นเต้นมากจนฉันกินอะไรเข้าไปก็คือกินได้กินดีกินเยอะมากตื่นเต้นของคนอื่นอาจจะกินไม่ได้แต่ตื่นเต้นของฉันก็คือกินได้แกกินได้อร่อยเลย ชึงชึง กำลังจะพาพี่มาไปแล้วนะจ๊ะกำลังจะไปแล้ว ก็คืออันนี้เชื่อไหมทุกคนฉันไม่เคยเอาอัญเชิญออกจากกล่อง เคยมีครั้งหนึ่งจำได้ว่าเอาพี่มาออกจากกล่องก็คือตอนที่ไปคอนน้องแบมที่ไบเทคบางนา แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่เคยเอาออกจากกล่องอีกเลยครั้งนี้ก็คือพี่มาร์คน้อยพี่มาร์คน้อยก็คือ จะพาพี่มาร์คน้อยแบบบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาพี่มาร์คใหญ่
ชื่อเสียเลยพี่มากน้อย
พี่มาร์คน้อย ไปหาพี่มาร์คใหญ่ น่ารัก See you Macau See you Macau นะจ๊ะพี่มาจ๋า น้องไปแล้วนะ วันนี้พี่เอ็มก็คือรับบทเป็นช่างภาพผู้จัดการส่วนตัว เดี๋ยวเจอพี่เก๋ก่อน มีผู้จัดการส่วนตัวสองคน
อันนั้นคือ organize เลยคนนั้นอะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ